วันนี้กล้าท้าลุยพร้อมกับทีมงานขาลุยเรายังปักหลักอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมาลุยแหล่งปลูกไหลบัวเงินล้านของน้องติ๊ทศพรและน้องซีสรนันท์กันต่อ นาบัวนับร้อยไร่ต้องหมุนเวียนปลูกเพื่อเก็บไหลขายในแต่ละวันให้ทัน ภารกิจของผมคือยังไงก็ต้องพยายามหาไหลบัวให้ได้ ท่ามกลางนาบัวกว้างสุดลูกหูลูกตานี่แหละครับ
อันนี้เราจะหาวิธีลัดนะครับไม่ต้องหาใบแก่ใบอ่อนแต่ว่าเราหาจากยอดของมันเลยส่วนที่มันแบบโผล่ออกมาแบบนี้แต่ต้องดึงสองทาง
ครับ ครับ
อาจจะยากกว่าเดิม
ครับ
<laughs> หรืออาจจะเป็นไปได้ข้างล่างมันเยอะมากเลยฮะ โอเคขึ้นค่อยๆค่อยๆละ อ่ะพี่สามช่วยหน่อยนี่ลากมันอยู่ตรงนี้มันกะจังหวะยากมากเลยเนาะ
ครับ
พี่สามครับแต่ว่าในนี้มันมีปลิงไหมพี่
ไม่มีครับ
ปลอดภัย
ครับ
100%
ครับ100%ไม่มี
ไม่มี
ครับ
มั่นใจได้
ครับ
ครับผม
คือถ้าเอาแบบนี้ฝั่งนี้มันก็ต้อง
ปลิงนี่แหละครับที่หลายคนถามว่ามีหรือเปล่าถึงจะบอกว่าไม่มีแต่ก็แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับ น้ำในนาบัวก็จะมีกลิ่นเฉพาะพร้อมกับหนามแหลมๆจากต้นบางจังหวะแทบจะต้องดำลงไปเก็บไหลขึ้นมาเพราะต้องรักษามันให้ดีๆ สุดท้ายความพยายามของผมก็สำเร็จหลังจากที่ลองผิดลองถูกอยู่นานมือไม้มีแต่แผลนะครับ
ใช่ไหมพี่ ใช่ป่ะ โอเค ได้นะ อ๋อโอเคจริงๆอันนี้เด็ดได้ใช่ป่ะฝั่งเนี้ย
อันนี้คือใบ อันนี้ก็คือเก็บไว้ก็ได้
อันนี้เก็บไว้ก็ได้
ครับ
อันนี้หาเองเลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสำเร็จนะครับไม่มีอันไหนที่มันขาดเลยถือว่าสวย
ครับ ครับ
สมบูรณ์ พร้อมที่จะเอาไปปลูกครับ
ไหลบัวต้องยาวต้องมีใบหลักมีส่วนไหลที่ครบทุกจุดห้ามหักห้ามงอห้ามช้ำหรือหลุดออกจากกันเด็ดขาดเวลาเอาไปปลูกต้นจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโตอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับเฉพาะที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้ได้เวลาเอาไปปลูกต่อแล้วครับนาที่ย่ำและทิ้งไว้จนได้ที่ก็จะมีแต่โคลนเลนไม่มีก้านบัวพันแข้งพันขาแล้วล่ะครับ
ลงเลยนะครับ น้ำไม่ลึกครับแต่ว่าคือเขาอะย่ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราต้องไปปลูกบัวกันครับ อันนี้คือปลูกแล้ว อันนี้ที่เพิ่งปลูกไป
วิธีปลูกง่ายมากครับใช้มือขุดเลนให้เป็นร่องยาวแล้วบรรจงวางไหลบัวลงไปใช้มือโกยเลนมาปิดให้มิดแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยง่ายยิ่งกว่าการไปถอนไหลบัวเป็นร้อยเท่าเลยครับ
คือเราเอาลงไปปุ๊บเนี่ยกดลงไปไม่ต้องลึกมากมันก็จะอยู่เลยนะครับ
น้องติ๊ดกับน้องซีบอกว่าการทำนาบัวมีข้อดีตรงที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีเลยเลี้ยงแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างก็ยังเติบโตประมาณเดือนครึ่งต้นบัวจะใบใหญ่เขียวเต็มนาพร้อมให้เก็บไหลไปขายได้ต่อแบบนี้ พูดถึงไหลบัวแน่นอนนะครับไม่มีเมนูยั่วๆไม่ได้ เมนูเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนประกอบจากไหลบัวทั้งนั้น ไหลบัวถูกจัดให้เป็นอาหารที่มีฤทธิ์เย็นช่วยปรับสมดุลร่างกายได้ดีแก้อ่อนเพลียช่วยบำรุงหัวใจลดความดันโลหิตสูงช่วยให้นอนหลับสบายลดความเครียดทางสมองขับปัสสาวะไม่น่าเชื่อนะครับนี่เป็นแค่สรรพคุณบางส่วนเท่านั้นทำให้ไหลบัวที่นี่ส่งขายวันละ2 ตันเลยนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้ไหลบัวคุณภาพดีติดต่อได้ที่น้องซีน้องติ๊ดได้ตลอดครับ นเรศปาทานและมานิตพิชัยถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูง แล้วพบกันใหม่กล้าท้าลุยขอตัวไปปลูกไหลบัวต่อก่อนนะครับราคาดีเหลือเกินสวัสดีครับ
แหมดูแต่ละเมนูเนี่ยนะคะเอามายั่วน้ำลายเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนี่ยังไม่ได้ทานข้าวนะนั่งจัดรายการเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมค่ะติดตามได้ในกล้าท้าลุยนะคะเดี๋ยวตอนหน้าพี่กล้าจะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมติดตามได้ในข่าวใหญ่นะคะ